ไงคะเรื่องจีบโบวี่ยังไงคะ
ยังไงครับ เป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกัน
แล้วมีข่าวได้ไงว่าแบบว่าเหมือนเราอ่ะกำลังตั้งท่าจีบบี้
ตั้งท่าจีบ
จีบโบวี่
โบวี่
จริงก็ เพิ่งมาสนิทกัน ในตั้งแต่2 เดือนนะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็คือเจอตามงานเจอหลายๆครั้งอยู่
สนิทกันได้ไง
สนิทกันได้ไงครับเพราะว่าวันนั้น ไปงาน Sensation นะครับแล้วก็เจอกัน
สเปคปะ
ก็เป็นกลุ่มฮะ
สเปคหรือเปล่า
สเปคปะ
ก็น่ารักดีครับ
เออทำไมต้องเขินนะถ้าไม่คิดจะจีบทำไมต้องเขินนะ
ไม่เคย อันนี้ไม่ได้เคยครับ ก็เจอกันตามงานเพราะว่ากลุ่มเพื่อนบี้ก็ค่อนข้างสนิทกับกลุ่มเพื่อนโบวี่ครับ ก็รู้จักกัน
อย่างชมว่าเขาน่ารักแบบนี้โอกาสพัฒนาจะเป็นยังไงคะ
ก็คงดูไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าตอนนี้เพิ่งรู้จักกันไม่นานเองก็มีอะไรก็ปรึกษากันอยู่ครับตอนนี้
แต่เขาที่คุยกันแบบใช่ไหมเขาที่คุยกันแบบนิสัยใจคอใช่ไหมคะ
ชอบ
ก็คุยรู้เรื่องนะครับก็คุยรู้เรื่องก็เป็นคนที่คุยรู้เรื่องเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่ ก็เป็นคนที่คิดความคิดโตครับ ใช่
ชอบเขาตรงนี้หรือเปล่าเขาที่เขาโตโตกว่าอายุอะไรอย่างเงี้ย
ก็ คือมีอะไรเราก็ปรึกษากันได้ครับโบวี่ก็ปรึกษาบี้บี้ก็ปรึกษาโบเวลาแบบ คุยกันมันก็เป็น คือ ช่วยเหลือกันได้
ได้ข่าวคุยกันทุกวัน
ทุกวันนะไม่ทุกวันนะครับ ทำได้กัน
ไปไหนด้วยกันบ่อยไหมคะแบบไปกินข้าวไปอะไรอย่างงี้ด้วยกันบ่อยไหม
ก็ไม่บ่อยมากครับเพราะปกติถ้าไปกินข้าวก็จะรอเพื่อนๆในคือเดือนลงตัวก็จะออกไปกินด้วยกัน
เคยไปทานข้าวด้วยกันหรือเปล่าคะ
ใช่ ถ้าไปทานด้วยกันสองคนน้อยน้อยสุด
ก็แสดงว่ามี
ก็เคยครับเคย
โบวี่เองก็ชมว่าเราน่ารักรู้สึกไง
น่ารักก็ขอบคุณครับ
พอมีข่าวออกมาแบบนี้แฟนคลับเราว่ายังไงบ้าง
แฟนคลับก็มีคำถามว่าเป็นยังไงก็ตอบแฟนคลับว่าเป็นเพื่อนกันอยู่ ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ยังไงก็รักแฟนคลับมากกว่า
คือแต่ก็มีโอกาสพัฒนาไปใช่ไหม
โอกาสพัฒนานี่ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่า ตอนนี้ยังไม่ถึง2 เดือนเลยครับเท่าที่แบบรู้จักสนิทกันมา
อย่างแฟนคลับเรามีแบบห่วงเราบ้างไหมแบบไม่อยากให้เป็นแฟนกับโบวี่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ยังเลยยังไม่ได้เจอแฟนคลับมาพูดแบบนั้น
รู้หรือเปล่าว่าโบวี่เขาชอบแบบสไตล์แบบลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยคนกลับมาก็แบบว่า
ตีหน่อย
ลูกครึ่งเก่งภาษา
นะครับ บังเอิญหรือเปล่าครับ
อ่า
ถ้าเกิดชอบลูกครึ่งก็ดีนะครับ
แสดงว่าเหมือนรออยู่หรือเปล่า
ฮะ
เหมือนรอโบวี่อยู่หรือเปล่า
ไม่ได้ไม่เชิงว่ารอก็คือคุยกันไปเรื่อยๆดูกันไปเรื่อยๆครับ
ที่แบบว่าไม่กล้าพูดออกมาเยอะเพราะว่ากลัวแบบว่าทางโบวี่เขาแบบว่า ไม่รับหรื อะไรอย่างนี้หรือเปล่าว่าแบบ
ไม่รับครับจริงๆเราสองคนก็พอรู้ข่าวพอรู้ว่ามีข่าวบ้างแล้วก็มีคุยกันแหละ ก็คือพูดตามความจริงก็คือตอนนี้เราก็อยู่ในฐานะเพื่อนกันอยู่ก็ มีอะไรก็ดูกันไปเรื่อยๆมีก็ปรึกษากันครับ
มีโอกาสแบบพัฒนามากกว่านี้ไหมอ่ะแบบว่า
ต้องดูเวลาเพราะว่าเรื่องแบบนี้ ผมว่ามันต้องใช้เวลาจริงๆถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เฮ้ยเราจะแบบเกิดปัญหามีเรื่องทะเลาะกันถึงแม้ว่าเป็นเพื่อนกันมันก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้ว ก็รู้จักกันไปเรื่อยๆเป็นปี2ปี3ปีถ้าเกิดว่ามันจะคบกันจริงๆมันก็ต้องดูไม่รู้ครับ
แต่โดยส่วนตัวแล้วก็คือถูกใจโบวี่แหละใช่ไหม
อะไรนะครับ
ถูกใจ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
ก็ดีก็เป็นคนน่ารัก